บทที่สิบเอ็ดเสวนาจะพรนนังปฏิแานัตจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะสสจะปุนอุเพจิกตัญญุตตาอัตตาสามมาปฏินีจะเอตมังคลมุตตมังภาหุสจะสิปจะมิโยจะสุขิคิโตภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุนตะธาราสัสสังหุอนาคุลาจกมันตะเอตมังคลมุตตมัง นัจจธรรมจริยาจะกตานัจจสักขูอนาวัชนิกามานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิตรปะปะมัชฌะปนัจจสัตตโมอปะมาโทอปะมาโทจะทำเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโูจะนิปโตจะสันตุตีจะกตัญญตากาลินะธรรมสัมณ์เอตมังคลมุตตมังขันตีจะสูวัจจสตาสมณัสสานัจจทัศนังกาลินะธรรมสัสดัจะเอตมังคลมุตตมังตัปโธจะพัมมานิยะจะ อริยสัจนะทัศนังนิพานสติกริริยาจะเอตมังขลมุตตมังพุทธสะโลกธรรมิหิจิตังอริยสานัตกรรมปติอสุกังวิังขังเขมัขงเอตมังขลมุตตมังเอตาทิสานิกตาวะกตวานะสัพภัทปรมาชิตาสัพพภัสโทติงคติติตันเตสังมังคละมุตตมันติบทที่สองยังกิตจิวิตังอิทาวาหรูรางวาสเกศสุวายาตังญญปณิตังนันโนสมัง อทิตถาคติณะอิทธัปิธัมพุทธเถระตนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุพุติหงตัวขยามุเดขังอมัตตังปณิตังยะทะกิจาสรัตยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะอัสมาติกิติอิทธัปีติธรรมีระตระหนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุพุติหงตุยัมพุทธเสตัวปาริวันยิสุจิงสมาธิมานันตารีกันยะมาหูสมาธินานเตนะสมูนะวิชติอิทธัปีติธรรมีระตระหนังปณิตังเอเตนะสจเจนะสุพุติหงตุเยบุคลาอัตตะสตังปัสสถา จตุริอัตานิยุคานิโหนตีนาขีนาขีเนยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมภะลานิอิธมปีสังเครยตนะปัญิตังเอเตนัสเจเนนะสุติโหนตุเยสุปยุศะสุปยุตตามนัสาทัาบีนะนิกายมิโนโคตมะสาสนามหิเตปฏิปตาอามาตังวิทยาเลมุธาลัทธามุธานิพุติงพุชามนาทำอิธมปีสังเครยตนะปัญิตังเอเตนัสเจเนนะสุติโหนตุที่ยัง ปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวิสิงเตขินัยปิชาอาวิเรหิชนทานิพันติธีรายะธาญมปทีโปอิทธาปีสังคีรตนะปัิตังเอเตนัสเตนะสุวติโหนตูหมวดที่สิบสามอัตตาหเวชิตังเสยโยยาเจยังอิตราปิชาอัตตาอัตตาทันตัสสะปูสัสสะนิตังสัตยะตายาริโนเทเนวะเทโบนะคันทัปโณนะมาโรสาพรุมุนาชิตังอปปะชิตังกายเยระ เรัตถารูปัสสทันตนโนโบธีบสีพาสีตามิตังเตนะภควาตาชาณตาปัสตาราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมีตุมิมาอนุสาวรนะมาปรามะปรายมาอิติกิรายมาปะตะกาสัมปทานีนะมาตะกะหิตุมานายคขาหินะมาอาการะปะริวิตก,กะตะเกนะมาทิธานิชาณคันติมา ทิฏฐานิจานักขันติยามาพระพระรูปตายะมาสัรมโนโนครุยะถาตุมีหิอัตนาวะชาเนยยะถาอิมีธรรมะอกุศลาอิมีธรรมะสาวัตอิยมีธรรมะวิญญูขหาริตาอิมีธรรมะสมบัตาสมาทินาหิตายะทุกขายาสังวตันติยะถาตุมีหิปัชะเหยยะถายะถาตุมีอัตนาวะชาเนยยะถาอิมีธรรมะกุศลาอิมีธรรมะนาวัตอิยมีธรรมะวิญญูปัสสะาอิมีธรรมะสมบัตาสมาทินาหิตายะทุกขายาสังวัตติอัฏฐตุมีหิอุปสัมปัชะ วิหารยถาติบทที่สิบห้าอุปนิยติชีวิตธรรประมายยงชาูปนิตตสานสันติตนาอิตังพยายามบริปิขามโนปุญญาปุญญานิกายิราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตธรรประมายังชาูปณิตตสานสันติตนาอิตังพยามบริปิขามโนโลกะมิสังปัชเหสันติปิโคโยทะกายยนนสังยมุวาจยะอุทะจิตตสาสังตัง ตัสสะปตัสสะสุขายะหนติยังชีวะมานุปการโรติปุญญังธรรมูหเวรคติธรรมาจาริงธรรมูสุจิโนสุขามาหวหาติเอสานิส,งสังโสธเมีสุจิเนเถะทุกขิงนาทุกติง คัดชันติธรรมาจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสติอธานิพินติทุกขีเอสามกูวิสุตติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสติยถานิพินติทุกขีเอสามกูวิสุตติยาสัพเพธรรมานัตติยถาปัญญาปัสติอธานิพินติทุกขีเอสามกูวิสุตติยาบทที่สิบหกอปันนักกัตถานะมีกีทุติยังอหุตากีกาเอตัธัญญะมาเมทาวีตังเหยยะอปันนักัง พาหุงเวสถานังยันติปภะตานิวนานิจะอารามรุกขจิตญาณิมนุสสาพยาตัดชิตานิตังขูสถานังเมีขังนิตังสถานังมุตตะมังนิตังสถานะมัคคมาสัพพตุกาโุติโยจะพุทธจจะธรรมจจะสังฆจจะสถานังกัตโตจตาริอริยัสจานิสมปัญญญาปัสติทุกครังทุกขสมุปปาทางทุกขะศาจะอธิกมังอริยศาสจะอัธกีกลงทุกขูปสสขามินังเอตังขูสถานังเมีขังเอตังสถานังมุตตะมังเอตังสถานะมัคคมาสัพพตุกาโุติ บทที่17อตีตังนาวะขเมยยะนัปติกังเขอนะตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คมวรงอนสิ่งที่มามไม่ถึงยะทาตติตามไปหินันตังอัตต,อาต,ตาปตะอนาคตังสิ่งใดลบไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วสิ่งที่จะมามไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่จะมามไม่ถึงปัจจุบันัจโยทำม,มังตะทะตถทะวิป,ปัสสติอสังเฮรังอสังุปันตังวิทามันุคุณูหิเจก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่คุนแคขกในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเปจนเจริญทำให้ปลุพพวงเถิด ขจิวากิจจะมาปรับปังโกชดามะนังสวุวีพึงความพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละใครได้จะรู้ความตายในวันพรุ่งนายินโนสังครันเตนะมหาเสนาบนจรณาเพราะว่าความผัมดผิธกัมจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย,อย่ยยอมมีกัเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะทันตังต,งตงงังเวพัะเถระตโตติสันติสันโต,ตอาจจะคิดแมุนีติพระมุนีู้สุโหมยมเดีย่ยบุคคลปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทั้งวันและคืนว่าผู้มีราตีหนึ่งจรเลด้วยประการราชนีลบทที่สิบแปด ชราทมโมหิชราังอนโตเรามีความเก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเกเปไม่ได้พธมหิพทตเราีความปธราจไม่ได้มารณธรมโมหิมรณังอนโตัเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เสิหิน <ver> ี <ver> <Rednerwechsel> สเพหิเมีปิเยหิมนาปิหินานาภวมิณาภวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดพาจากของที่เรารักของที่เจริญใจไปทั้งปวงกามสิโกมิหิกามาธยาทูกามายุนิกามาปุถุกามาปฏิสิริโนเรามีการเป็นของตัวมีการเป็นพื้นผลมีการเป็นยันเกิดมีการพูดตามมีกรรพึ่นกระแสอย่างกามังกริสามีกัลยาณังวาปกังวาตัสสะทายาทูพิสมิเราทำกามไว้เป็นบุญหรือขึ้นบาปเราจะเป็นทายาทกามสุไปเอวังอัมหิปปัจจะไม่ขีดตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาในทุกๆวันเิดือนร ทุกขปาฏิจินิทุกขาายาปาตาจินิพยาโสกปับตาฏิจินิสุภาคงตุสเพปิปายโนเอตาวตาจะมิหิสัมปตังคุณยะสัมปตังสเพเทวานโมทันตุสัพพะสัมปติสติยาทานังทตานตุสทยรเสระลกคันตุสุภพทาภาวนาพิรตตาคงตุขันตุเทวตาคาตาสเพพุทธาเปรละปาฏิปเจกานาจิยังพลังอรหันตานัตเจตชนะละสัมปตาไมิสุโภติยติมยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทเปคารีพุทิคารียตินิตาธรรมธาเนนะพวันตุปุชิตาโสติงการุเตทะวิหารมัทเลเทรา จามัชฌานวกาจะพิกรโวสารายมิกาธนาปติอุปสกาขามาจเทสานิขามาจอิสราสปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาู้ชายปิดัจตพาวาสังสรีทัชาตาอัฐบูปปาติกานิจญาณิกังธมวารังปฏิจเตสเพปิทุขทุกขัสสะการโตุสังขยังทาตุจรังสตังธโมธมัติาราจปุคลาสังโฆหุตุสมะโควะอัฏฐายะจัตหิตายะ อัมเมรคัตุสัตถโมสเพปิธรรมปาจจันโนพูดทิงสัมปาปุเนยธรรมีอริยปุหิติปุตติยิสเบตุนยัสิธานิกตัสสยานัิยานิกตานิมีเตสจัปคินุหุนตุสัตตานัปปมาณการเยปิยาคุณะวันตาจามัยหังปิมาตาปิตาทิโยทิฏฐามีจายะทิฏฐาวะอันเยมัชตะวนโนสัตตาติตันติโลกัสิมิงเตภูมิจัตติโยนิกาปเจกจัปปเจกิตตตุโบการา สังสรันตาเพราะว่าภูิยาตังเงยปฏิตานามีอนุโมธันตุเตสยังยจิมังนะชานติเตเวสถานีเวทย,ยุงมายาทินานาปุญญาณังอนุโมทนาหินตนาสเพียสตาสถาหุตุวอวราสุขชีวนินูเคมาปทัตจะกรปปุญตุเตสสาชิช,ชตังสุภา เพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสมบูรณ์ที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้เลยแห่งหมุนที่ข้าพเจ้าทําไปแล้วคือชนเราได้เป็นที่รกผู้มีคุณมีบันไดและบิดาของข้าพเจ้าผู้ต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม่ไม่ได้เห็นแลสัตว์อื่นที่เป็นการแลมีวินกันทั้งอยู่ในโลกเกินในภูมิ3เกลือไดกัเหนืดสีมีคันธาแลขันนในขันสีท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่ขอสัตว์เราได้รับการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เรานั้นจงอธิโมทนาเองเถิดก็สัตว์เราได้แม่นรับการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทศทนาจริงๆแก่สัตว์เรานั้นเพราะเหตุคืออธิโมทนาบูญทานที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้ง จงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความบังอันดีของสาลและนั้นจงสมเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสวดคาถาแชๆบนเขืน่นมนกระสตตประปริ์และมนต์ต่างๆเหล่านี้ขอให้ข้าพเจ้าขอให้ความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นทุกข์แต่ไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสาธยายบทมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอุณมิพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งพิริพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดวัตถุมงคลทั้งหลายที่สถสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจตสร้างในอนาคตขอจงเตรียมไปด้วยอันภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระทาตต่างๆขอจงสำเร็จสิทธุปการเทิน